Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
เจ้าห้องเขาที่ล่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องแจ๊คค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆได้เค้กเยอะๆเอ็กซ์
มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงการงานเจริญก้าวหน้านะคะ
แอลเอ็กซ์แอล
เอ็กซ์ แอล รัวๆจ้า
ไปแจ๊ดเอามีดมาตัด
อ่าเอาเอามีดมาตัดแล้วตอนนี้เค้กอ่าเตรียมมีดเตรียมจานเตรียมช้อนเลยจ้า
เอามาแล้วนี่ เอามาแล้วเอามาหมดแล้ว
มาหลังจากที่เรา
ระวังแม่แม่
Happy Birthday เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็
แจ็คถ่ายรูปไว้หรือยัง
จะทำการจัดนะคะตัดแจ๊คก็จะถ่ายก็ถ่ายด้วยนะคะ
โอ้ยมันแสบก็มู
มามามาไอติมนะคะ
ใช่
โอ้โหแข็งมากเลย
อ่า Dairy Queen นะคะ
อันแนวอื่นแนวอื่นนั่นมันมันหวาน
เป็นเป็นรสชาติที่เราชอบมากนะคะ แล้วเราไปซื้อทุกครั้งก็จะเป็นรสชาตินี้นะคะอะไรนะคะอ่ะจัดเลยจัดเลยอร่อยอร่อยนะคะ
อันนี้มันยังอันนี้มันเป็นใส่เข้มไง เออเฮามากินใส่เข้ม โอ้ยแซ่บ
ดีใจค่ะนะได้ทานไอติมพร้อมหน้ากันนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพเสื้อเขียวนี่ฮะ
เออ มันเหี่ยวมันเหี่ยวมันก็ยังรสชาติแซ่บอยู่
อามี่ อามี่รันนะคะ
เออ
พอดีมา
เออ
ทำภารกิจนะคะได้พบกันนะนะได้ทาน
แจ๊ด
แม่นแต่ถ้าเธอจะเอามาขายเธอต้องเอาไปเวฟแบบว่าเวลาลูกค้าเขาจะกินเธอเวฟสองนาที
เค้กแจ๊ดแจ๊ดมาตัดเร็ว แจ๊ดมาตัดหน่อย อันนี้ก็ด้วยนะคะนี่นี่
ให้เขามันก็จะกรอบมันจะมันจะกรอบจะ
อันนี้ก็ ปาก ปากแดงแล้วก็สวยแล้วนะคะ
เออ แมน
อ่าเอาน้ำน้ำอะไรนะ
อ๋อได้แล้วมา
น้ำ น้ำมะพร้าว
แจ๊ดเอามีดใหญ่
อ่า
ไม่เอามีดจิ้มน้ำร้อน
อ่ะตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ไม่ไม่ไม่เอามีดใหญ่
เอามีดจิ้มน้ำร้อนเชื่อผมนี่
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาแล้วแต่เขาอ่า
เอา
ครับ
ทำไปอ่า
เออ
เก็บไปอ่า
เอาเฮียแจ็คมาปาดท่านี้
อ่า
ตัดแล้ว
ตัวนี้มันจะร้อน
โฆษณาเออโฆษณา
ฮะ
ตัดเลย
ไป
ตัดเลย
ตัดไหมเฮียแจ็คเลยตัด
อ่า
กินให้มันร้อนก่อนนะเดี๋ยวมันจะตัดง่ายเห็นไหม
อืม
มันร้อนมันจะร้อน
เทคนิคอะไรของมันนะแปลกดีนะ
เหมือนเดิม
บอกเหมือนเดิมหมด
อืม มันทำไอ้นี่เฉยๆเอาเอาถ้ามีดใหญ่อะมันตัดได้ไง
ค่ะ อันนี้
อืม
ก็
มีมันสั่น
ค่ะ
มีดมันอันอันชิ้นเล็ก
โอกาส อันมันน้อยไปใช่ไหมคะ
ครับมันชิ้นเล็กแล้วไอ้นี่มันหนา
ก็เนี่ยแหละค่ะอร่อยอ่าอันอัลมอนด์นะคะ วานิลาอัลมอนด์นี่เป็นรสชาติที่อร่อยนะคะแล้วก็มี มีขนมใช่ไหม ขนมจากร้านน้องแพรใช่ไหมคะอันนี้ใช่ไหมคะพี่ตุล
ใช่ใช่
ค่ะร้านน้องแพรนะ
แจ็คเอานี้นะ
กะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บ
คะอยู่ใน อ่าอยู่ในช็อป
เออนั่นแหละ
เอาจิ้มได้เลย
ช็อปแอนเปของเรานะคะ
อ่ะ
กะหรี่ปั๊บแล้วก็เมื่อกี้พี่ตุลไป อ่าไปทานก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บร้านน้องแพรแล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code มาเรียบร้อยนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะวันนี้ พวกเรา
สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทแล้ว
มี มีความชื่นชมยินดีสแกนมา สี่ร้อยสี่สิบห้า นะคะเลขที่ออกนะ สี่สี่ห้า นะคะ ส่วนตัวนี้น่าจะราคาเท่าไหร่นะสามเก้าเก้าใช่ไหมแจ็ค
ครับ
เอ่ออันนี้ น้องตู้นะคะน้องตุ๊น้องตุ๊นะคะน้องตุ๊กับพี่ตูนนะคะ พวกเราก็พลอยฟ้าพลอยฝนนะคะได้ทานเค้กด้วยมีแต่คนสวยๆนะคะโอ้นะน่ารักเชียวนะผู้นำของเรานะเนี่ยเดี๋ยวจะไปรับเข็มนะเดือนมกรานะ มกรารับเข็มนะคนที่แน่ๆคือชายแจ๊สรับเข็มไปแล้ว <laughs> เดือนมิถุนมกรามันต้องไป
ใครนะ ไอ้แจ๊ค
<laughs> รับเข็มไอ้นี่มันจะรู้ขึ้นเวทีถูกไหมเนี่ย
คือไอ้แจ็คเขาไม่ให้มันเข้าหรอกมันไม่ได้ฉีดวัคซีน
ไปไม่ได้ฉีด
เขาไม่ให้เข้า
<laughs> ไม่ได้ฉีด
ไปก็ไม่ได้เขาไปก็ว่าไป
ไม่ต้องไปฝันนะเขาไม่ให้เข้าเขาบอกอยู่แล้ว
อืม แม่นอยู่
โอ้
ก็ฝันไป
คือคนที่ไปต้องมีนั่นต้องมีบัตรฉีด
ต้อง บาดใช่ ขนาด
ใบใบใบผลการตรวจสามวันย้อนหลัง
ขนาดตู้จะไปอันนั้นนะตู้ยังเข้าตรงนี้ไม่ได้เลยเขาไม่ให้เข้า
เอ อะไรนะ เอ ที เค อะไรอ่ะใช่ไหม
พวกคุณต้องมีก่อน
ผลตรวจอ่ะอ่
เย้เฮา
อ่
า
รอดตัวไป
า
เย่เย
เฮารอดตัวไป
่ อ่า
เราเล็ก
เรียบร้อยแล้วนะคะมา ต่อไปก็
อ่า
ไป
จัดการทานได้ขอบคุณมากเลยนะคะมีความสุขมากๆนะชาย
อ้าว
ขอบคุณมาก